น โอ้แล้วแล้วแล้วโอ้ที่ฝนตกแล้วก็ไอ้นี่เลยดิ ใช่ปะ เหรอ อ๋อ เหรอ แล้วแล้วแล้วโยมอยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ยอยู่คนเดียวใช่ไหม
ไม่เอาลูก
มันอยู่คนเดียว อยู่คนเดียว เอออยู่คนเดียวก็เอาชุดมาชุดหนึ่ง อืมเครื่องครัวเอามาครบหมดทุกอย่างนั่นแหละ เอาฟักฟักทองพวกส้มโอมาเถอะ ตังไหม อ๋อไม่ใช่
ไลฟ์สดไม่มีสัญญาณวิดีโอ
เนอะ โอเคไม่เป็นไร
หมามันเป็นหมาที่เขาปล่อยใส่ถุงปุ๋ยมาใส่มาบ้างก็เลยช่วย
เอามาครบเลย เอามาครบเลย อืม นี่ก็อ่าแล้วมันไม่สะอาดเหรอเนี่ย
เขาสาดหมดเลยค่ะตอนคืนไม่ได้นอน
เหรอ
เวลามันมาก็จะใส่ข้าวมา
อ๋อ เหรอ เอาไม่อ๋อแล้วแล้วแล้วโยมอยู่อยู่นี่มานานแล้วเหรอ
ค่ะ
นานนี่นานแล้วใช่ไหมอยู่มานานแล้วใช่ไหม
ย้ายมาก่อนปกติจะอยู่ตรงโน้นตรง
อืม
ที่ที่ตรงข้างบนพอดีเขาขาย
อืม
เขาก็เลยให้ย้ายออกมา
อื
ก็เลยมาตั้งหันด่วนมา
ม เหรอ
เขาให้ตังค์มาหมื่นหนึ่งก็เลยมาทำได้ ตั้งของหมดตรงนี้บ้างตรงนั้นบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ
ไม่เอาลูกไป
อืมตรงไหนดีล่ะ อันนั้นนะเอาตรงนี้แหละ ครับ เอาอืมลืมไปเมื่อกี้หน้าหน้าจะชุดใหญ่มาหลวงพี่เปลี่ยนเอาชุดใหญ่มาดีกว่า เอาชุดใหญ่มา ชุดใหญ่ น้ำมันพืชชุดใหญ่เฮ้ยไปเปลี่ยนเลยเปลี่ยนชุดลงมาเลยครับ หลวงพี่ไปเปลี่ยนออกมาชุดหนึ่งเลย เออชุดใหญ่ เออชุดใหญ่มาเลย ครับส้มอมส้มโอมาเลยครับสามสี่ถุงมาเถอะครับ มาเถอะ อืมเนี่ยวางบนน้ำก็ได้โยม อืม เออ วางนั่นแหละ ไม่ต้องไปกลัวหมดหรอกของเอามาเลย ครับส้มโอเอามาเถอะสามสี่ถุงมาเลยโยมโอ้เยอะ ส้มโอมาเถอะครับสามสี่ถุงมาเถอะ เออจะมาจะเอามาเอามาทำไมแล้วอย่างละทุ่งนะ เออส้มโอมาเหอะสองสามทุ่งมาเหอะ เอาทุ่งฟักทองมาเถอะครับสามสี่ทุ่งมาเหอะครับ มาเลย นี่ยา มันมียาธาตุด้วยนี่นาหลังรถอาจารย์อ่ะ ใช่ไหม มันมันมียาธาตุนี่ไก่ดูยาธาตุมันมียาธาตุขวดใหญ่อ่ะอันนี้แล้วนี่พารา แล้วมียาธาตุขวดใหญ่อยู่ เอาเอายาธาตุมา นี่นี่โยมพารานะโยมนะเวลา ปวดหรืออะไรก็ก็นี่ได้ครับ ยาธาตุมา อ่าเป็นมิตรกันแล้วเหรอเป็นมิตรกันแล้วเหรอเออเป็นมิตรกันแล้ว <coughs> เป็นมิตรกันแล้วเนาะ เนี่ยของมาให้กินรู้เปล่าของให้กินเป็นมิตรกันแล้วโอเค นะครับนั่นแหละเครื่องนี้เครื่องเขาชุดใหญ่ นี่ขนมพืชชุดใหญ่ ขนมขนมนะครับ ขนมด้วยโยม ขนมมาสี่ห้าห่อมาเหอะขนมอ่ะเนี่ยมันยังมันยังไม่ครบนะเนี่ย ของ
อ๋อ
อะไรเหรอ เพิ่งนึกออกเหรอ อ๋อ เพิ่งนึกออกเพิ่งจำได้ว่าป่า